สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้พี่ก็ได้เดินมาถ่ายไอ้ผักที่ว่าเขากินได้หรือไม่ได้นั่นนะให้ FC ช่วยเข้ามาดูให้หน่อยว่าใช่อันที่หลายๆคนเก็บเอาไปกินไหม แต่ว่าขอบคุณมากค่ะที่ทุกคนเข้ามาแล้วก็แนะนำเนาะ เพราะว่าพี่เคยเห็นเขาเก็บกินอยู่ แต่ว่าพี่ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่พี่เห็นนี่มันใช่ไหม เพราะว่ามาดูมันต้นไอ้เตี้ยๆ แล้วก็พี่คิดว่ามันเป็นต้นรับเนาะ โอเคค่ะทุกคน ทีนี้วันนี้พี่ก็เลยได้โอกาสมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็เพราะว่าแดดมันออกดีจะได้รับอากาศด้วย พี่ก็เลยพามาดูทุ่งนาด้วยค่ะทุกคน นี่ทุ่งนาก็ข้าวก็กำลังจะสูงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราหันไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ FC เราสามารถที่จะเดินลุยไปได้ก่อนเนาะ เพราะว่าเราไอ้นี้เหยียบยังไงมันก็ไม่ตายหรอกค่ะ เพราะว่ามันคล้ายๆกับไอ้ต้นหญ้าคาค่ะทุกคน นี่พี่ก็เดินมาตามทางนี้เขาจะได้ไม่ว่าเราเนาะ เพราะว่าบ้านเขาก็อยู่นั่นนะทุกคน ทีนี้นี่ค่ะ ตอนนี้ต้นข้าวก็กำลังจะสูงหน่อยหนึ่งแล้วนะคะทุกคน นี่แต่ว่าพี่ว่าถ้าแดดออกอย่างนี้นะคะ ก็จะสูงเร็วเหมือนกันค่ะทุกคน แล้วถ้าเขายิ่งเอาปุ๋ยไอ้น้ำของไอ้วัวที่เขาเลี้ยงอ่ะ หรือม้าเอามารดนะคะ ก็จะลูดอย่างเร็วเลยค่ะ แต่พี่ว่าเขาต้องรออีกนิดหนึ่งก่อน เพราะว่าคงจะยังไม่ได้ที่ เพราะว่าถ้าเขาเอามารดนี่พวกเราก็จะได้กลิ่นนะทุกคน เพราะว่ากลิ่นของม้านี่ น้ำเยี่ยวม้านี่แรงมากค่ะทุกคน นี่คือต้นข้าวเขา เขาก็จะเพาะอย่างนี้เลยนะคะ เขาก็ต้องรอน้ำฝนอย่างเดียวนะคะทุกคน แต่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะเดนมาร์กนะ เพราะว่าอุดมสมบูรณ์ ถ้าจะแล้งก็แล้งหน้าร้อนนี่ก็พอดีกับต้นข้าวที่เขาไม่ต้องการน้ำค่ะ ก็พอดีที่ไอ้ประเทศเขาตั้งกำหนดไว้ว่าเมื่อไหร่เขาจะเพาะข้าว เมื่อไหร่เขา น้ำบ้านเขาก็ไม่แล้งอยู่แล้วค่ะทุกคน แค่หน้าหนาวกับหน้าฝน แล้วก็หน้าร้อน มันก็มีหน้าหนาว หน้าฝน แล้วก็หน้าร้อนเนาะ เอ้ย ใช่หรือเปล่า เขาไม่มีมั้งนะ ถ้าแปลเป็นไทยเนาะ แต่ว่าหน้าไหนมันก็ออก มันก็หน้าฝนอยู่ดีค่ะทุกคน หิมะตกก็ฝน ทั้งฝนทั้งหิมะเนาะ ก็มีแค่สามฤดูนะบ้านเขา พี่ว่านะ พี่ก็ไม่ค่อยจะสนใจหรอกว่ามันมีกี่ฤดู พี่ก็หนาวหมดทุกฤดูเลย ดูขนาดนี้พี่ว่าไม่หนาวนะ พี่ว่าแดดออกนะทุกคน แต่ออกมาตามทุ่งนานี่ลมมันแรงเนาะ ดูค่ะ ข้าวเขียวอย่างสวยเลย เขาก็หว่านทิ้งไว้เหมือนกับเราหว่านในข้าวนาปรังไว้นะคะ หรือว่าบ้านเราก็จะหว่านข้าวทิ้งไว้ แต่บ้านเราก็จะต้องรอน้ำนะคะทุกคน แต่ที่นี่ก็ไม่ต้องรอน้ำหรอก เพราะฝนมันก็ไม่ทิ้งช่วงอยู่แล้ว มันทิ้งแค่วันสองวันมันก็ มันก็ออก ฝนก็ตกหรือไม่ก็ทิ้งอาทิตย์หนึ่งก็ฝนตกนะคะแต่ถ้าช่วงหน้าร้อนจริงๆเขาก็ประมาณสัก ไอ้2-3 อาทิตย์ประมาณนี้แหละค่ะไม่นานขนาดที่ว่าจะแห้งแล้งหรือว่า ไอ้เหมือนบ้านเรานะคะแห้งแล้งจนต้องทำฝนเทียมนะคะไม่มีค่ะทุกคน อันนี้จะอุดมไปด้วยน้ำนะคะดีไม่ดีก็แฉะแต่ว่าถ้าเกิดไอเดือนไหนที่ไม่มีน้ำออกมาเนี่ยโอ้โหแล้วก็แดดออกนี่โอ้โหชาวเดนมาร์กนี่จะที่ไม่ทำนานะคะก็จะดีใจกันใหญ่เลยค่ะเพราะว่าอะไรกันทุกคนเพราะว่าเขาจะได้มาอาบแดดกันค่ะทุกคนสาวก็โอ้โหจะใส่แค่ ไอ้บิกินี่เดินเลยค่ะทุกคนอยู่ในบ้านเขาก็ใส่งั้นเลยนะถ้าเป็นบ้านเราโอ้ยน่าเกลียดเนาะ น่าเกลียดน่ากลัว <laughs> แต่ผู้ชายบ้านเราก็ชอบหรอกแต่ผู้ชายบ้านเขาก็เฉยๆนะคะทุกคน ผู้ชายบ้านเขาก็ไม่ได้ไม่มีอะไรเหมือนบ้านเรานะเห็นนะก็โอ้ปนินทาไอ้นู่นไอ้นี่อย่างงู้นก้นอย่างนี้เนาะบ้านเรา เดนมาร์กนะหรือที่ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้สนใจนะคุณจะแต่งยังไงก็เรื่องของคุณคุณจะใส่กางเกงในเดินตามถนนก็เรื่องของคุณนะถ้าคุณไม่อายมันก็เรื่องของคุณนะเขาก็ทำกันอย่างนี้ค่ะทุกคนก็ไม่เห็นนั่นเลยดีไม่ดีก็อยู่ในบ้านเขาก็ใส่กางเกงในกันทั้งวันค่ะแล้วเขาก็จะไปซื้ออ่างน้ำหรือไม่ก็บางคนที่เขามีไอ้สระเนาะสระว่ายน้ำเขาก็จะไอ้ เล่นอยู่ในสระว่ายน้ำเขาก็จะใส่ชุดนอนเอ้ยชุดไอ้ว่ายน้ำกันทั้งวันค่ะทุกคนเนาะต้นข้าวอันนี้ก็สูงมากนะคะทุกคนสูงท่วมหัวพี่เลยนะคะแหมก็พี่ก็ไม่สูงเนาะพี่ก็สูงแค่152เองเนาะ แต่ต้นข้าวที่นี่สูงมากเลยนะคะ ทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ในโคลนเหมือนบ้านเรานะคะทุกคนนี่ดูดินเอาก็อยู่อย่างเงี้ยแต่สูงมากเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดูตอนที่เขาสูงนะคะทุกคนและตอนที่เขาออกดอกนะแล้วก็ต้นรับออกดอกด้วยเนาะทุกคนต้นรับออกดอกนี่โอ้โหจะสวยมากค่ะทุกคนพี่เจอตัวอะไรไม่รู้ กำลังวิ่งมาหาพี่เฮ้ยมันวิ่งมาหาพี่แม่เฮ้ย จะเป็นน้องทรายหรือว่าน้องกระต่ายเห็นไหมคะทุกคน เขาทำท่ามาหาพี่แล้วเขาก็ไปค่ะทุกคน เขาคงจะเห็นพี่เป็นเพื่อนเขาหรือเปล่าเพราะว่าพี่ก็ไม่สูงเนาะเดี๋ยวพี่จะเดินไปหาเขาดูโอ้ยตัวนี้มันอยู่นี่ โอ้ยช็อกเลยเพราะมันเห็นตัวนี้อยู่นี่ กระต่ายค่ะทุกคน โอ้ยหนีไปแล้วน่าเสียดายมาก โอ้ยเขาแอบอยู่ แม่น่าเสียดายมากทุกคนหนีลิ่วเลย ตัวนี้ก็อยู่นี่ค่ะทุกคนเนี่ย ยืนมองพี่เฉยเลยโอ้ยมันแอบเราก็คิดว่า มันมาหาอะไรกัน มันวิ่งมาหาพี่ที่ไหนได้เพื่อนมันแอบอยู่ตรงนี้ เสียดายที่กล้องจับไม่ทันกันทุกคน พี่จะเดินไปหามันนะ ถ้ามันไม่หนีก่อนนะ พี่หวังว่าเขาจะไม่หนีพี่นะทุกคนขอเด็ดสักช็อตหนึ่งนะ ให้ทุกคนได้เห็นว่า กระต่ายบ้านเขามีอยู่ทุกที่ค่ะทุกคน แต่เขาจะแอบอยู่โดยที่เราไม่รู้อะ สิ ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก มา ฉันไม่กินหรอกกระต่ายน่ะ <laughs> โอ้ เขายืนสองเท้าดูค่ะ แล้วเพราะว่าเขาเห็นเพื่อนเขาวิ่งหนีไปนู่นแล้ว เห็นไหมคะทุกคน ไกลๆนู่นนะคะ กล้องพี่มันไม่ดีเนาะ พวกนี้เขาก็จะกินใบอ่อนของข้าวเหมือนกันนะคะ แต่เขากินไม่เยอะ โคนข้าวนะคะ ที่นิ่มๆนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน โอ้ย พี่อยากจะได้กล้องที่มันซูมได้ไกลๆหน่อย ไปแล้ว ไปแล้วค่ะทุกคน นั่นค่ะ เห็นไหมคะ น้องต่ายค่ะทุกคน บ้านเขาเรียกฮ้าค่ะทุกคน เพราะว่าหูกาง ถ้าหูขึ้นอย่างนี้เขากินค่ะทุกคน อย่าหนีพี่นะน้องเอ๋ย อย่าหนีพี่นะน้องเอ๋ย รออีกนิด รออีกนิด เดี๋ยว ทุกคน เพราะว่าพี่กลัวน้องก็ตื่น นี่ค่ะ โอ้โห เข้าใกล้มาก กลัวนะ เสียงเบาไปหน่อยนะคะทุกคน เขาจะได้ไม่ตื่น นี่เข้ามาใกล้มากค่ะทุกคน โอ้ นายแน่มาก ถือว่านายไม่กลัวฉันเลยอะ หรือว่าฉันหน้าตาไม่ดุเนาะ ฉันก็ใส่แว่น ฉันเข้าไปอีกใกล้ๆหน่อย อย่าเพิ่งหนีนะทุกคน พี่จะพูดดังไม่ได้นะคะทุกคน พี่กลัวเขาจะหนี เขามองพี่อยู่ เรามีแครอทนะทุกคน แล้วเราก็เกาเกาแครอทให้ โอ้ย ไปแล้ว แหม มัวแต่คุยเรื่องแครอท ไปแล้วค่ะทุกคน สุดยอดเลยอะ ไปลิ่วเลย โอ้โห ช็อตเด็ดเลย ไปลิ่วแล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็สุดยอดค่ะเนาะ <laughs> ได้เห็นน้องต่ายอย่างใกล้ๆเลยค่ะเนาะ อยู่ห่างจากพี่นี่ 5 เมตรนะคะ ประมาณ 5 เมตรได้ หนีไปเลย แม้ตอนแรกเราก็นึกว่าเขามาหาเรา ที่ไหนได้ เขาเห็นเพื่อนเขาหมอบอยู่ตรงนี้ เขาก็เลยเดินมาหาเรา เขาก็อาจจะส่งเสียงร้องเตือนเพื่อนเขาเลยเนาะทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้จากภาษาเขาหรอกว่าเขาส่งเสียงแบบไหนเนาะทุกคน <laughs> ทีนี้ก็ได้ช็อตเด็ดเลยให้ทุกคนได้เห็นเลยค่ะทุกคน พี่จะกลับบ้านคืนแล้ว ก็ต้องเดินอีกประมาณสัก 5 นาทีไปถึงบ้านเนาะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้คลิปหนึ่งนะคะ จะขนาดป่วยนะเนี่ย โอ้โห ดีนะที่ออกมาแล้วก็ได้มาเห็นช็อตเด็ด ได้มาฝากไอ้พี่น้องได้เห็นว่า <laughs> ได้น้องต่าย ได้ภาพน้องต่ายไปหลายภาพเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ขอจบแค่นี้นะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย สวัสดีค่ะ